เอาเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีมีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลย ไม่ถึงสิบนาทีครับไม่ถึงห้านาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับก็บอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับยี่สิบบาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก ไอ จี มาได้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับผม
เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Subway Surfer นะครับเกมที่ไม่ได้ทำมานานเพราะว่าไม่ค่อยมีคนเล่นกันแล้วนะไม่รู้ว่าจะยังเล่นกันอยู่หรือเปล่านะครับผมแต่ว่ามันมีระบบ ranking มาใหม่นะครับโคตรแจ๋วนะครับผมมีแบบออนไลน์ด้วยหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเขามีระบบ ranking อ่ะเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมไปซื้อนี่ก่อนดีกว่านะครับไปซื้อตัวละครก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่เงินไม่จำกัดนะครับทุกอย่างไม่จำกัดแล้วก็สกอร์ high score อยู่ที่ สองพันสองร้อยสาม เอ้ย สองพันหนึ่งร้อย กว่าล้านนะครับประมาณนี้เลยทุกอย่างนี่คือตันหมดแล้วนะครับผมนี่ทุกอย่างตันหมดแล้วนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วชีวิตนี้นะครับนี่ไงคือแบบภารกิจอะไรก็มีมาให้หมดเลยนะครับผมลองรับดู This นี่นะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวดีกว่าตัวมาใหม่เนี่ยครับผมอันนี้เหมือนตัวในเกมอะไรสักอย่างนะนี่นะครับก็จะเป็นตัวใหม่หรือเปล่านะ Max อ่า Special Surfer นี่นะครับลองซื้อมาดูมันจะเป็น The Fat นี่ครับก็ตัวใหม่ทั้งนั้นเลยนะตัวเก่าๆก็อยู่ด้านล่างนะครับผมตัวเก่าๆนี่คือสามารถใช้ได้ทุกตัวเห็นไหมนี่นะครับมีทุกตัวที่อยู่ในเกมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวที่มาใหม่หรือมาเก่านะครับผมนี่โคตรเยอะเลยนะแต่ละตัวนะครับมีให้ทุกตัวนะครับแล้วก็เกมก็อัปเดตเรื่อยๆด้วยนะครับนี่แล้วก็มาดูทางด้านบอร์ดหน่อยนะครับผมบอร์ดก็มีให้ครบเกือบทุกแบบนะครับยกเว้นไอ้พวกที่มันต้องใช้ตังค์ซื้อนะนี่เลยครับ อ่ะ อันนี้คืออะไรอะ พ่นควัน เอานี้ดีกว่า แล้วเราก็สามารถปลดล็อก อย่างอื่นได้นะครับเนี่ย ใช้กุญแจไปเลยครับ หรือว่าอันนี้ก็ได้ เพราะว่าเรามีไม่จำกัดแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะอัพเต็มมาให้ทุกอันแล้วนะครับผมเราไม่ต้องเอาไปอัพเลยนะโอเคเดี๋ยวไปดูโหมดใหม่กันสักนิดนึงดีกว่าไม่รู้ว่ามันออนไลน์หรือเปล่าแต่ว่า มันเป็นเหมือน ranking นะครับผมลองเล่นดู โอเคน่าจะต้องรอแมทช์ โอ้มีแต่ละชื่อด้วย ออนไลน์หรือเปล่า อุ้ยแจ๋วอ่ะ วิ่งหลายคนนะครับ โอเค เราสามารถใช้ได้ไหม เพราะผมใช้นี่ไม่ได้ว่ะ โอเควิ่งเร็วแล้วครับมันคืออะไรวะเนี่ยหมดแล้วเนี่ย ปึ๊บ อ๋อ โอ้ย อ๋อแล้วต้องกระโดดนี่ โอเคโอเค มันเหมือนจะเป็น โหมดที่มันแบบเอาไว้ สู้กันนะครับ โอเคโอเคเข้าใจ งับอ๋อนี่เราสามารถใช้ skill ได้ผมก็ลืมดูเลย โอเค โอ้โอ้โห อันนี้คืออะไรวะเนี่ย เร่งเครื่อง ยิ่งเราอยู่ข้างหน้าเราโอ้โหอะไรเนี่ย อันนี้ผมอยู่เกือบโหลครับ อ๋อเราชนเราก็จะแบบช้าลงด้วยนะ โอเคแต่ว่าไม่ตาย โอ้ยโอ้โหมันเหลี่ยมจัดเลยครับ วิ่งเร็ว อย่าโดนเหลี่ยม อะไรวะเนี่ย มาแล้วไปกันต่อครับโอ้โหอะไรนักหนา อุ้ยโอ้ my god เล่นยากนะนี่ผมอยู่ที่สองอยู่ครับตอนนี้ แต่มันจะหมดเวลาแล้วครับ ทันหรือเปล่า เร่งเครื่องหน่อย เอ้ยเอ้ยทันบ่ทันบ่ ทันบ่ครับไม่ทันนะโอ้โหอยู่ที่สองว่ะ ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นตาแรกนะ นี่ก็คือโหมดใหม่ของ Subway Surfer ที่อัปเดตเข้ามานะครับก็ไม่รู้ว่าหลายคนยังเล่นกันอยู่หรือเปล่าแต่ว่า ผมเห็นมันอัปเดตนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็สามารถมาโหลดเล่นกันได้นะเผื่อว่าใครสนใจนะครับก็ส่วนมาก Subway มันจะติดเหลืองผมไม่รู้เพราะสาเหตุอะไรเมื่อก่อนไม่เมื่อก่อนเขียวอือเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันติดเหลืองนะ ไม่รู้มันสาเหตุอะไรเหมือนกันโอเคงั้นก็เดี๋ยวไปเล่นกันอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนอื่นๆก็มีให้ครบหมดแล้วนะไม่จำเป็นต้อง อะไรเลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวรอจับคู่สักครู่หนึ่งนะครับ มา ขออีกสักตา คราวนี้ต้องที่หนึ่งผมเข้าใจระบบละ มันจะมี มันจะมีไอเทมให้อยู่ตรงฝั่งข้างๆนะครับผม โอเค อุ้ย หืม มันหลอกเรา แล้วก็สำหรับไอเทมเราต้อง ไปดิ เอาดิ สำหรับไอเทมเราต้องแย่งเขาด้วยนะ โอเค โอ้โห อุ้ย เราสามารถกระโดดได้เรื่อยๆเหรอ ว้าว โอเค ตรงนี้มียับ อันนี้มันช่วยอะไรได้วะเนี่ย เจ้าหญิง โอ้วิ่งเร็วขึ้น อ๋อ ไอ้สีเขียวเหยียบไม่ได้ด้วยนะ หืม เกือบยับ เราไปวิ่งเร็วดีกว่า เราที่สองละ เรามาวิ่งเร็วเลยครับ นี่ นี่ไง อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ย อ๋อ รู้แล้วมันคือเกมอะไร เกมกระโดดนะ เกมกระโดดไกล เมื่อกี้มันกระโดดไกลอยู่ สายฟ้าก็คือเราจะเก็บพลังงานของไอ้นี่นะครับ ใครมันอยู่ข้างหน้าเราวะ โอ้โห เรียบร้อย สีเขียวห้ามเหยียบนะครับ เก็บพลังงานของสเก็ตบอร์ดนั่นเองนะ ถ้าสเก็ตบอร์ดเต็มเราก็จะสามารถ โอ้โห มันแย่งเราอะ ไป มาดิ มาดิ บังจัด มันบังจัด แต่ว่าเราวิ่งเร็วมาก ไปต่อครับ โอ้ยากนะเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นโหมดออนไลน์นะ เก็บครับ เก็บเหรียญพลังงาน โอ้โห ที่สามนี่ขนาดตั้งใจเล่นแล้วนะนะครับ มันน่าจะแบบพึ่งไอเทมด้วยนะสำหรับเกมนี้นะครับผมก็ต้องบริหารไอเทมกันนิดนึง โอเค นี่น่าจะเป็นโหมดออนไลน์นะ มี rank ระบบของมันอยู่ ก็สนุกดีนะครับ ได้เล่นกับคนอื่นด้วยนะครับผม อ่า ก็เหมือนจะสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ gaming ผมว่ามันน่าจะต้อง rank สูงๆกว่านี้นะครับผมถึงจะแบบเจอเจอเจอคนนะนี่ผมว่ามันน่าจะเป็นบอทอยู่ดูจากชื่อละดูจากชื่อผมว่าน่าจะเป็นบอทแต่บอทเก่งจัดเลยโอเคผมจะลองเล่นใหม่ครับอ๋อยังมี barrier ด้วยครับโอเคนี่แจ๋วเลยเร่ง speed ไปบูดอุ้ยเอา speed ดีกว่าวิ่งอืมโหใครไปนู่นแล้วนะโอ้โหชนมองไม่เห็นครับโดนใช้ไอเทม โอ้โห มันไปกันเร็วจังวะ ผมกระโดดรัวๆโดนเหลี่ยม ติด speed อีกแล้วอืม โอเคโอเคโอเคได้อยู่ครับ โอ้ ไม่กอด โดนอะไรไม่รู้ ผมว่าไอเทมไอ้นี่น่าจะดีสุดเลย โดนปลากระบองเพชรอีกแล้ว มันต้องมีคนผ่านเรามาก่อนนะครับ ถึงเราจะสามารถปากระบองเพชรได้ แต่เราปาไปก่อนแล้วกัน ว่าเราจะหาไอเทมใหม่ โอเค อันนี้ดี บุ๋ม โอเค สวย โอ้โห เฮ้ย ไปครับ โอเค ผมลืมไปว่ามันสามารถกระโดดได้สองจังหวะ ผมนึกว่ากระโดดได้จังหวะเดียว โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะได้ที่หนึ่งอยู่แล้ว ได้ที่หนึ่งอยู่แล้วก็พี่เฮ้ย โอ้โหที่หนึ่งครั้งแรกครับผม บ๊ายบายครับ
ไม่เธอได้ทุกทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกทุกสิ่งแต่เธอก็ทุกอย่างเธอก็ให้ฉัน move on เธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.